นั่งนั่งนั่งสามคนนั่งเร็วนั่งเร็วนั่งเร็ว เร็วนั่งดีๆวันนี้เรามาแก๊งสภานักเรียนนะฮะเด็กๆอยู่ชั้นมไหนบ้างแนะนำตัวเร็วพูดใส่กล้อง
อยู่มห้าค่ะ
อ่ะ ถือเองให้ด้วยเอาถือเอาถือถือถือกล้องจับมือจับมือถือกล้องอยู่หัวเราะใหญ่เมื่อกี้ยังซ้อมพูดดีอยู่เลย พอซ้อมก็เอาตัวเองอ่ะมา เอาไง
อ๋อคน
เนี่ยหัวเราะดิอ่ะถือกล้องแล้วก็มองพูดใส่กล้องตามือนิ่งๆมือนิ่งๆ
Teacher อ่า
เนี่ ย
Have a good day นะ
หน่อยเวลาแกล้งคนอื่นเลย สัมภาษณ์ได้นิดตอนแรกผมเห็นจะให้สัมภาษณ์น้องๆเนี่ยวันนี้ดูแลเรื่องอะไรบ้างอ่ะคุณพ่อถามเอง
เอ่อ ดูแลเป็นฝ่ายประถมค่ะ
อ่ะอย่ามือปิดหน้าดิเอามือออก ได้ลง YouTube
หนูเขิน
ได้ลง YouTube ในกล้องเพจชมรมผู้ปกครองนะอ่ะอยู่มไหนแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้อยู่มไหน
เอออยู่มห้าค่ะ
มห้าแล้วเป็นพี่มห้าโตขึ้นเป็นมหกเออ
มห้าหมดเลยค่ะ
ต้องเป็นตัวอย่างให้น้องๆนี่ไหมอุตส่าห์แต่งหน้าทาปากสวยๆต้องยิ้ม ยิ้มหวานๆใส่กล้องให้เลย ปีแรกหรือเปล่าที่ได้แข่งกีฬาสี
ใช่ค่ะเป็นปีแรก
อ่า เรารู้สึกยังไง อยากให้มีทุกปีไหม
อยากให้ทุกปีค่ะรู้สึกว่าชอบในการทำงาน
อืมโอเคโอ้เดี๋ยวปีหน้ามีเอาแล้วเราอะว่าไง
ชอบค่ะ
โอเคโอเคขอบคุณมาก bye bye แล้วยังไงพูดไม่ออกแล้ว bye bye แล้วขอบคุณครับนี่ น้องๆจากสภานักเรียนนะครับ ให้เตรียมตัวหนึ่งวินาทีก็ยังไม่ทันนะครับเมื่อกี้เอามา เดี๋ยวไปดูการแข่งข้างนอกต่อ